And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ขณะที่ผมกำลังรีวิวเฟอร์นันโด ตอเรสแล้วก็นักเตะแพ็คทีมชาติอยู่นะครับ ก็มีข้อความเด้งขึ้นมา ซึ่งผมก็ต้องหยุดรีวิวก่อนแล้วก็มาทำคลิปนี้บอกทุกคนด้วยนะครับผมบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ต้องคิดตามนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้อความก่อนนะครับผมนี่ฮะ schedule schedule นะถ้าออกเสียงเป็นสำเนียงอเมริกันอังกฤษนะครับผมเขาจะบอกว่า schedule schedule กระแดะเหลือเกิน แล้วเป็นสำเนียงไทยก็เป็น schedule นะฮะ schedule แล้วแต่เถอะนะ เอาให้เราเข้าใจนะครับผม เอาให้ผู้ฟังเข้าใจก็พอนะครับผม การเปลี่ยนแปลงของกำหนดการนะครับผม เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยวันพฤหัสบดีนี้วันที่ 6 นะฮะ ก็คืออันนี้ปกตินะครับ ก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าเขาบอกว่าอีเวนต์นะครับ กิจกรรมและแคมเปญต่อไปนี้นะครับผมก็จะถูกเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ เปลี่ยนแปลงกำหนดการนะครับผม end date และ time นะครับผมมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับผม อันแรกนะฮะ Player of the Month ของฝั่งซุปเปอร์ลีกนะครับของลีกตุรกีนะครับ จากเดิมเนี่ยมันจะหมดวันที่ 6 ก็คือวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนไปหมดวันที่ 13 ก็คือพฤหัสบดีหน้านะครับ หมายความว่ายืดระยะเวลาไปนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ Player of the Month ของลีกตุรกีนะครับผมขยายเวลาจากเดิมเห็นไหมมันเหลืออีกแค่ 2 วันก็คือวันพฤหัสบดีนี้ใช่ปะขยายไปอีกนะครับเป็นพฤหัสบดีหน้านะครับผมอันต่อมานะครับแน่นอนนะ Player of the Month J League นะครับมันก็คืออันนี้แหละนะต่อเนื่องกันเลย Player of the Month J League นะครับก็เลื่อนไปหมดวันที่ 13 พฤษภาคมเหมือนกันนะครับเอ้ยมิถุนาดิอันต่อมานะครับก็เป็นซีซั่น7เอ้ยซีซั่น6นะครับผม Bring the Energy Bring the Noise นะครับอันนี้ก็จะปกติหมดพฤหัสนี้นะครับก็ขยายเวลาไปอีกสำหรับซีซั่น6เนี่ยมันจะเป็นภาพรวมแบบนี้เลยนะครับก็คืออีเวนต์ด้วยนะครับ Ranking นะครับ Reset นะครับกิจกรรมรอบใหม่นะครับผมธีมของรอบใหม่ก็จะรีเซ็ตนะครับอันเนี้ยปกติจะต้องรีเซ็ตวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะครับซีซั่น7นะครับหรือว่าซีซั่นที่ 7 จะต้องมาพฤหัสบดีนี้แล้ว ถ้าแบบนี้นะครับก็จะเลื่อนออกไปอีกเป็นอีก 1 สัปดาห์พฤหัสบดีหน้านะครับ Match Pass Value Pass Premium Pass แล้วก็ Discount 50%นะครับของ Match Pass นะครับอันนี้เนี่ยก็จะหมดพฤหัสบดีนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับจะหมดพฤหัสบดีนี้ตามซีซั่น6ใช่ไหมแต่อันนี้คือจะเลื่อนไปอีก 1 สัปดาห์นะครับเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็เลื่อนเหมือนกันนะครับเลื่อนหมดเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับแบบ 50%แล้วแบบโอ้โหผมดีใจแทนที่ผมจะเสียใจผมดีใจเพราะว่าอะไรป่ะdiscount 50%นะครับส่วนลด 50%ใครยังไม่ได้ซื้อก็ ยังมีส่วนลดไปอีก 1 สัปดาห์นะครับขยายไปอีกนะครับอันนี้ ID นี้ผมซื้อแล้วนะครับผมก็หายไปแล้วนะอ่ะภาพรวมนะครับผมเลื่อนหมดเลยนะฮะตามกำหนดเดิมเนี่ยก็จะเป็นวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมที่ซีซั่น7นะครับหรือซีซั่นที่ 7 จะมาใช่ไหมมันก็จะมีพวกการ์ดต่างๆนะครับแพ็คต่างๆอีเวนต์ต่างๆ วนรอบใหม่นะครับผมก็ว่าแล้วทำไมว่าไอ้ league selection ตรงนี้นะครับผม Italian League Spanish League นะครับแล้วก็ English League ตรงนี้นะครับผมมันอีก 9 วันนะครับไอ้3แพ็คเนี่ยนะมันหมดตามกำหนดเดิมมันหมดวันพฤหัสบดีหน้านะครับอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นหมดพร้อมกันนะครับผมหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพฤหัสบดีหน้านะฮะก็จะมีแบบกิจกรรมอีเวนต์แพ็คต่างๆนี่คือแบบตู้มเดียวตู้มใหญ่เลยนะครับผมแล้วอะไรรู้ไหมเพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 นะครับเริ่มเตะขึ้นด้วยนะครับผมช่วงประมาณวันที่ 15 ใช่ปะแมตช์แรกใช่ปะก็เป็นช่วงกลางเดือนนะครับผมแล้วถามว่าทำอ้าว eFootball ไม่ได้ลิขสิทธิ์ไม่ใช่เหรอปกติก็ไม่ได้ลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมาในรูปแบบของแบบใช้ชื่ออื่นนะครับแชมเปี้ยนชิพ European Cup อะไรประมาณเนี้ยนะแต่โลโก้ไม่ใช่นะครับแค่นั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเหมือนกับฟุตบอลยูโรเนี่ยมันก็มีเหมือนกันในเกมนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ลิขสิทธิ์แล้วไม่มีอีเวนต์นะครับของทีมชาติมาตึมๆเนี่ยอย่างแพ็ควันจันทร์นี้ก็เป็นแพ็คทีมชาติด้วยใช่ไหมอีเวนต์นะครับผมเก็บทองเก็บอะไรก็เป็นทีมชาติด้วยนะครับผมหลังจากนี้ก็จะเป็นพวกซีซั่นของทีมชาติแล้วล่ะนะ BCL ผมก็รับสมัครแบบทีมชาติแล้วนะครับให้เข้ากับในชีวิตจริงนะครับทีนี้มันคิดอะไรได้บ้างครับผมมีบางคนทักแชทมาถามว่าพี่แล้ว Fan Choice จะมาหรือเปล่า Fan Choice ที่เกิดจากการโหวตนะครับแพ็ค Fan Choice Player of the Season นะครับผมคิดว่านะมันเป็นช่วงมันมีที่ 2 กรณีมันมี 2 เหตุผลที่เขาเลื่อนไปนะครับอันแรกก็คือว่าเหมือนพยายามดึงเวลาแล้วก็ซีซั่นที่ 7 เนี่ยก็จะเข้าสู่ซีซั่นทีมชาติไปเลยนะครับผมเป็นทีมชาติไปเลยนะครับมันไม่ใช่แค่ยูโรนะที่เตะกันนะครับก็มีพวกโคปาอเมริกาอะไรก็ทั่วโลกแหละนะฟุตบอลโลกฟุตบอลทีมชาตินะครับก็เตะกันใช่ป่ะเดี๋ยวก็จะมีซีซั่น7เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นทีมชาตินะครับจะชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่น่าจะเข้าทีมชาติอยู่แล้วเพราะว่าบอลสโมสรหยุดเตะแล้วใช่ป่ะนะฮะเพราะบอลยูโรนะครับอาจจะเฉพาะบอลยูโรเนี่ยก็แข่งกันกลางเดือนนะครับผมก็น่าจะให้มันแบบล้อตามกันนะครับผมเหตุผลที่2นะครับก็คือว่าอาจจะมีแพ็ควนมานะครับแพ็ควนในที่นี้หมายถึงการ์ดเขียวครับการ์ดเขียวเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบางคนอาจจะถามนะว่าเฮ้ยพี่แล้วการ์ดเขียวเก่าๆจะวนมาให้เปิดกันเหมือนช่วงต้นปีไหมช่วงต้นปีที่ทางญี่ปุ่นเขาหยุดงานเนาะพนักงานหยุดเนี่ยก็เอาแพ็คเก่าๆมาวนกันแล้วก็เหมือนช่วงคาบเกี่ยวของท้ายซีซั่นแบบเนี้ยก็จะมีแพ็คเก่าๆแพ็คการ์ดเขียวมาวนให้เปิดกันก็คือถ้าเป็นแพ็ควนของการ์ดเขียวเนี่ยมันจะสามารถเปิดได้ไม่จำกัดเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าพี่โคจะเอาการ์ดไหนมาให้เราได้เปิดกันนะครับแต่โดยปกติจะย้อนไปไกลมากนะคืออย่างปีที่แล้วเนี่ยคือเอาการ์ดเขียวมาเนี่ยย้อนไปนู้นหลายเดือนน่ะการ์ดเก่าอะครับถ้าย้อนไปไกลมากเนี่ยอาจจะเป็นการ์ดเขียวช่วงที่ยังไม่มี booster ด้วยซ้ำนะแต่ก็คงไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องมีการ์ดเขียวที่เป็น booster เป ปนๆเข้ามานะครับส่วนในแพ็คเนี่ยมีประมาณเกือบ20 ตัวนะถ้าจำไม่ผิดอะเยอะมาก แต่ว่าจะเหมาก็เหมาได้นะครับใครจะอยากได้ตัวเก่าๆนะครับแล้วมีทองเนี่ยก็เปิดได้ไม่จำกัดนะถ้าเป็นคอนเซปต์เดิมนะครับทีนี้ ID ไก่แมนยูเอ้ย ID เทพแมนยูผมเนี่ยถ้าเกิดมีการ์ดแมนยูมาผมก็จะต้องตามล่าเหมือนกันนะครับผมถูกปะมันก็ดีสำหรับคนที่ทำ full team แต่ถ้าถามว่าคนที่แบบมีนักเตะการ์ดเต็มที่แล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำไมเยอะแยะใช่ปะเอาไปก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่นนี่ครับผมสัญญานักเตะมันก็เดินไปเรื่อยๆถูกปะมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ว่าใครอยากได้ตัวเก่าหรือเปล่านะครับผมคิดว่าก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่พฤหัสบดีนี้เนี่ยจะมีการ์ดเขียววนมานะครับผมเพราะว่าฟุตบอลสโมสรหยุดเตะแล้วมันก็มีแค่ถ้าจะมีก็จะมีแพ็คของที่น่าสนใจเนาะก็จะมีแพ็คแมนยูนั่นแหละที่ฉลองแชมป์ครับอย่างแพ็คอตาลันต้าเนี่ยก็ได้แชมป์ไปตั้งแต่วันพุธที่แล้วนะเพิ่งจะเอามาให้พุธนู้นเลยนะไม่ใช่พุธที่แล้วพุธนู้นนะครับผมนี่เพิ่งจะมาแพ็คเป็นแพ็ค Winner Campaign เนี่ยในพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่วนแมนยูเนี่ยก็ได้แชมป์ไปเสาร์ที่แล้วใช่ไหม ก็อาจมีลุ้นเหมือนกันผมว่ามีลุ้นเหมือนกันสำหรับแมนยูนะฮะบอลถ้วยนี่ก็บอลถ้วย partner เหมือนกันนะครับผมก็ใครที่เป็นเด็กผีก็รอหน่อยนะครับผมแล้วก็คู่ชิง UCL นะครับผมเรอัลมาดริดได้แชมป์ไปเนี่ยถามว่าจะมีแพ็ค Winner Campaign หรือเปล่า ถ้าตามจากที่ผ่านมานะครับผม Winner Campaign จะเป็นเฉพาะ partner นะพวกปีที่แล้วก็เป็นบาซ่าบาเยิร์นนาโปลีอะไรพวกนี้ ปีนี้ก็จะเป็นอินเตอร์อตาลันตานะครับแล้วก็อาจจะมีแมนยูนะครับถ้าถามว่าทีมที่ไม่ใช่เป็น partner ครับผมได้ถ้วยใหญ่ก็จริงก็น่าจะไม่มีโอกาสสูงน่าจะไม่มีนะครับผมแต่มันก็ไม่แน่นอนนะคือเกมนี้มันเดาทางไม่ได้ 100%หรอกครับมันอาจจะมีเค้าโครงในอดีตบ้างนะครับผมแต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับถ้าจะเป็นแพ็คจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบรวมดาราแบบ UCL นะครับผมก็อาจจะเป็นตั้งแต่รอบรองชนะเลิศไม่ใช่แค่เรอัลมาดริดอย่างเดียวเพราะว่าดอร์ทมุนด์ก็ไม่มีลิขสิทธิ์หลายตัวใช่ป่ะจะเอาแพ็คแบบรวมรอบ 8 ทีมสุดท้ายรอบ 4 ทีมสุดท้ายของ UCL มาเนี่ยมันก็มีจำกัดนะครับอาจจะย้อนไปแบบรอบรองชนะเลิศเลยหรือเปล่าแบบ 4 ทีมสุดท้ายอะไรอย่างงี้นะครับผมหรืออาจจะไม่มีเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเป็นได้หมดเป็นได้หมด หรืออาจจะแบบเพิ่งได้แชมป์มา 2-3 วันนี้อาจจะเป็นสัปดาห์หน้านู้นแต่สัปดาห์หน้านู้นไม่น่าจะมีแพ็คแบบฉลองแชมป์แล้วถ้าไม่มีนะเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็น ซีซั่น7แล้วนะครับผมมันก็จะต้องเป็นทีมแบบทีมใหม่แล้วเป็นทีมทีมชาติแล้วนะครับผมไม่คงไม่ย้อนมาที่ฉลองแชมป์มาดริดนะถ้าจะมาก็ต้องมาสัปดาห์นี้เลยนะครับผมหรืออาจจะไม่มาเพราะว่าไม่ใช่ partner นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับส่วน Fan Choice ย้อนมาที่ Fan Choice นิดนึงนะครับผม Player of the Season นะครับปกติเนี่ยถ้าปีที่แล้วเนี่ยพี่โคแกก็จะเปิดโหวตก่อนเนาะเปิดโหวตว่าลีกนี้เนี่ยคุณจะโหวตให้ใครนะเป็น Player of the Season ของแต่ละสโมสรนะครับเอามา 20 ตัวสโมสรละ 1 ตัวใช่ป่ะเป็น Fan Choice ที่เปิดได้ไม่จำกัดไปนะครับผมแต่ถ้าดูจากเวลาแล้วนะครับตอนนี้มันเดือน 6 แล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ทีมชาติ แล้วก็ประมาณตุลาเนาะตุลากันยาตุลาเอ้ยสิงหากันยาตุลาก็จะเริ่มเปิดฤดูกาลใหม่แล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดจะทำ Fan Choice เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าควรจะต้องทำก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะครับน่าจะต้องทำเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว ถ้าจะเปิดโหวตนะถ้ามี Fan Choice จริงๆนะครับผมอาจจะทำไม่ทันแล้วนะครับถ้าดูจากตารางเวลาตรงนี้นะครับมันก็ต้องเข้าสู่ทีมชาติแล้วด้วยนะครับถ้ามี Player of the Season จริงๆนะครับผมอาจจะไม่ได้มารูปแบบของ Fan Choice ไม่งั้นมันเสียเวลากว่าจะโพสต์นะครับเพื่อจะรวบรวมนะครับพอเปิดโหวตปุ๊บเนี่ยก็ต้องร ประมาณเท่าไหร่อ่ะอย่างน้อย 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์พอจบ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ให้โหวตปุ๊บเนี่ยรวมคะแนนอีกนะครับใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะทำแพ็คนี้ได้ครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้สูงที่ Fan Choice อาจจะไม่มาแต่ถ้าเป็น Player of the Season นะครับอาจจะเกิดจากการคัดเลือกเองโดยพี่โคเลยคือไม่ต้องเปิดโหวตให้เสียเวลานะครับก็คือทำมาเองเลย ถ้าพี่โคจะทำ Player of the Season นะครับผมและแน่นอนครับแพ็คดราก้อนบอลแบบนี้นะครับเดี๋ยวพฤหัสบดีหน้านู้นนะครับไม่ใช่พฤหัสบดีนี้นะก็จะเป็นซีซั่น7ใช่ไหมซีซั่น7นะครับผมแพ็คดราก้อนบอลแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแพ็คใหม่นะครับและทีมที่ผ่านมานะฮะก็จะเป็นนักเตะที่ย้ายทีมนะครับก็คือ New Capture อะไรประมาณนี้นักเตะที่มีข่าวว่าย้ายทีมแบบ Official แล้วนะครับผมอย่างเช่นอาจจะมีเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ก็เดี๋ยวประกาศอย่างเป็นทางการสัปดาห์หน้าใช่ป่ะเอ็มบัปเป้ไปมาดริดอะไรเงี้ยน่าจะทันนะฮะหรือว่าพี่โคแกรอเอ็มบัปเป้วะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าโรมาโน่ here we go แล้วนะครับรอแค่ official รอแค่แบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการสัปดาห์หน้าสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับผมก็ต้องทยอยทยอยไปนะฮะสำหรับแพ็คย้ายทีมในแพ็คดราก้อนบอลนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับส่วน League Selection อันนี้อาจจะต้องเว้นไปนะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกทีมชาติมามากกว่านะครับการ์ดทีมชาติต้องยอมรับนะครับว่าคนให้ความสนใจน้อยกว่าการ์ดสโมสรเยอะนะครับโดยข้อจำกัดที่มันไม่สามารถเอาไปเล่นอีเวนต์สโมสรได้ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นอีเวนต์ทีมชาติก็ตามนะครับผมแต่ก็เอาอดีตมาเป็นตัวชี้วัดไม่ได้แบบ 100%นะครับอะไรที่เคยทำที่พี่โคเคยทำอาจจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งอาจจะเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแบบ 100%นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันเหมือนเดิมแบบ 100%ปุ๊บเนี่ยมันก็น่าเบื่อถูกป่ะขอให้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะๆหน่อยนะครับผมขอให้ผมเดาผิดก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้มันแบบว้าวนะครับให้มันมีความเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมเยอะๆนะครับผมแบบเราคาดไม่ถึงแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับแบบนั้นนะพวกเราชอบนะครับอย่าเอาเหมือนเดิมแบบ 100%นะมันจำเจถูกไหมมีแพ็คอะไรมา Fan Choice ก็ทำอย่างอื่นมานะฮะทำอย่างอื่นมาเปิดแพ็คในรูปแบบอื่นอะไรเงี้ยนะมันจะได้แบบเพิ่มสีสันเพิ่มอรรถรสในการเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะก็คลิปนี้มาบอกข่าวประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับขอตัวไปรีวิวเฟอร์นันโด ตอเรสฟรองดิเบลลี่และดิโก้ฟอรันต่อนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ